สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปชะอำค่ะ เราออกจากกรุงเทพตั้งแต่ตีห้าค่ะ ใกล้ถึงแล้วไปดูกันที่แรกที่ไหนค่ะ อันนี้ชื่อฟาร์มพันสุขนะคะ เราเข้าไปดูกันมีขายของอะไรบ้าง ในห้องก็มีขายของเต็มเลยนะคะ จะซื้อใช้เองก็ได้นะคะ หรือจะซื้อฝากก็ได้ มีตุ๊กตาด้วยค่ะ เราไปดูโซนต่างๆกัน มีสกุชชี่ด้วยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะที่นี่มีขนมด้วย ตรงนี้เป็นโซนสกุชชี่ขนมปังนะคะ สกุชชี่ มาดูเครื่องประดับกันค่ะ มีขายกิฟต์ขายตุ้มหู นำใบเสร็จมาแลกเข้าฟรีหนึ่งคนค่ะ ทางเข้าไปดูสวนสัตว์ค่ะ แล้วก็จะมีสัตว์ด้วยนะคะ มุมถ่ายรูปสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่มีที่เดินเล่นด้วยนะคะ อันนี้เรามาตอนฝนหยุดตกแล้วนะคะ ก็จะมีมุมเดินเล่นค่ะ อากาศสดชื่นมากเลยค่ะ เราไปดูน้องตัวแรกกันเลยค่ะ นี่ก็คือน้องคาบิบาร่านะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองกันเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นแกะนะคะ น่ารักมากเลย มีทางเดินสวนด้วยนะคะ สวยมากเลยก็ มีที่ถ่ายรูปด้วยค่ะ ว้าว เข้าเดินเข้าไปได้ด้วยนะคะ เมฆเหมือนหมอกเลยค่ะ แล้วก็จะเดินเข้าไปอีกนะคะ จะเป็นสวนให้เดินเล่นถ่ายรูปได้ค่ะ ต่อไปก็จะมีน้องหมาค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่คือบ้านกระต่ายนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกระต่ายอีกบ้านหนึ่งค่ะ นี่มีน้องกระต่ายด้านในนะคะ แต่ว่าเราไม่เข้าไปค่ะ จะเป็นบ้านค่ะ แล้วก็ด้านในก็มีที่ถ่ายรูปนะคะ จบแล้วค่ะถึงทางออก เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันต่อนะคะ วัดหลวงปู่ทวดหัวหินค่ะ ไปกันเลย นี่นะคะถึงแล้วค่ะ องค์ใหญ่มากเลยค่ะ และเราจะกลับไปชะอำนะคะ ไปกินข้าวเที่ยงกันค่ะ นี่นะคะเราจะกินกันสี่คนค่ะ ข้าวผัดไข่ จานละสามสิบบาทถูกมากเลยค่ะ อันนี้ปูนึ่งหนึ่งโลนะคะ เพื่อนๆเห็นจานข้าวผัดไหมคะ มันใหญ่มากเลยค่ะ ตอนกินข้าวเสร็จแล้วก็มาเข้าโรงแรมนะคะ อยู่ติดชายหาดชะอำเลยค่ะ เราได้อยู่ชั้นห้านะคะ เราลืมถ่ายห้องไว้เพราะว่าเราตื่นเต้นค่ะ จากนั้นเราไปเล่น Kids Club นะคะ มีอะไรต่างๆให้เล่นเต็มเลยค่ะ นี่ในโซน Kids Club นะคะ มีของให้เล่นเต็มเลย ตรงนี้มีบ้านบอลนะคะ มีสไลเดอร์ให้เล่นด้วยค่ะ เล่นสนุกมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปเล่นน้ำค่ะ ว่าสระว่ายน้ำมีชั้นบนกับชั้นล่างค่ะ แต่เราเล่นชั้นบนนะคะว่าวันตื้นพอเล่นน้ำเสร็จแล้วก็กลับมาเล่น Kids Club นะคะ เรามานั่งเล่นเกมคนละเครื่องกับพี่เลยค่ะ โรงแรมนี้เดินทางสะดวกค่ะ พอคืนที่สองเราจะย้ายไปอีกโรงแรมนึงนะคะ ถึงโรงแรมที่สองแล้วค่ะ เรามาดูภายในห้องกันนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ มีอ่างล้างมือด้วย มีอ่างอาบน้ำแล้วก็สบู่อะไรด้วยนะคะ มีอุปกรณ์ห้องน้ำครบเลยค่ะ ว้าว เราออกมาจากโซนห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมีทีวีให้ดู เราไปเปิดหลังห้องกันค่ะ พ่อแม่เราจองแบบมีสระน้ำนะคะ หลังบ้าน เปิดไปดูกันเลยว้าว พอเปิดประตูออกมานะคะ ก็จะมีโซนที่นั่งนะคะ แล้วก็จะมีสระน้ำให้เล่นด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆต้องมีพ่อแม่คอยดูแลนะคะ มันอันตรายค่ะ ต่อไปเราก็มาดูห้องว่ายน้ำกันค่ะ สระกว้างมากเลยค่ะ เด็กๆอย่าแอบเล่นตามลำพังนะคะ จะเป็นมุมโซฟานะคะ ตรงห้องน้ำสามารถดูภายนอกได้ด้วยค่ะ แล้วก็อยู่กันที่นี่อีกหนึ่งคืนนะคะ ช่วงนี้ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนค่ะ อันนี้เป็นบุฟเฟ่นะคะ แต่ว่าเราจะถ่ายเป็นมุมโซนกินอาหารเด็กค่ะ มีโดนัทด้วยนะคะ มีโดนัทเต็มเลยค่ะ มีขนมปังต่างๆด้วยนะคะ มีครัวซองด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคอนเฟกนะคะ มีหลายแบบเลย อันนี้อาหารที่พ่อแม่เรากินนะคะ อันนี้คือขนมปังที่เราเอามาค่ะ กินเสร็จแล้วพาดูวิวโรงแรมค่ะ โรงแรมนี้สระว่ายน้ำกว้างมากเลยค่ะ วันนี้เราจะกลับแล้วนะคะ จริงๆแล้วอยากอยู่ต่อนะคะ เดินชมสวนกันค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง สระว่ายน้ำจะมีรอบโรงแรมเลยค่ะ มีสวนด้วยนะคะ มีสนามหญ้าด้วยค่ะ และเราจะเดินกลับห้องไปเก็บกระเป๋าแล้วนะคะ จะเช็คเอาท์ตอนเที่ยงนะคะ เรากลับกรุงเทพตอนเที่ยงค่ะ แต่ตอนนี้ขอตัวไปว่ายน้ำก่อนกลับนะคะ เดี๋ยวก่อนกลับเราขอเล่นน้ำอีกแป๊บนึงนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บาย ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะ